สวัสดีครับ FC และผู้ติดตามชมช่องไร่นายพลไร่นายพล Channel นะครับ วันนี้หลังจากเลิกงานประจำก็ค่ำๆหน่อยเย็นๆหน่อยครับ ก็มาดู สรุปผลงาน ที่ผ่านมาครับ1 เดือนกว่าๆครับ พูดถึงเรื่องสระก่อนนะ สระนี่จะน้ำสบายๆครับ น้ำสบายมากครับ คาดว่าปีหน้าขยายผลได้ครับ รอบสระก็จะมีต้นไม้หลากหลายชนิดนะครับ ก็มะพร้าวน้ำหอมก็มีกล้วยหอมก็มีกล้วยคาเวนดิสก็มี แล้วเมื่อ2 วันสดๆร้อนๆก็คือ นำต้น ที่ได้จากผู้ปกครองครับ มาปลูกครับก็คือต้นอินทผลัมที่เขาชอบกินกันนะครับ ก็ไม่รู้จะได้กินยังไงแต่ผมคิดว่า อะไรก็ตามที่เป็นพืชทางลงดินแล้วได้กินแน่นอนนะครับจะได้กินเดี๋ยวกินช้าแค่นั้นแหละครับ เอามาดูครับ มะม่วงมะพร้าวผมก็มีเพียบนะครับ ทีนี้มาดูข้าวนาปรังครับ นาปรังผมนี้1 เดือน วันที่14 กุมภานี้ก็1 เดือนเป๊ะนะครับ ก็สวยนะครับนี่ อันนี้เป็นไร่แรกนะครับ เป็นไร่แรก เดี๋ยวเอาทุกท่านดูนะครับ มะม่วง อันนี้มะม่วงที่พ่อปลูกครับ มะม่วงโบราณครับ รู้สึกว่าปีนี้จะดกนะครับ ทางนู้นก็คือ ทางนู้น คือมะม่วงเขียวเสวยครับ มะม่วงเขียวเสวย อันนี้คือ ต้น ส้มครับ ต้นนี้ผมย้ายมาจากบ้านมาปลูกหลายปีแล้วนึกว่าจะไม่รอดครับตอนนี้กำลังสวยงามนะครับ กำลังสวยงาม มาดูนาปรังเราครับ นาปรังนี้14 กุมภาพันธ์ก็1 เดือนครับตัวโตขนาดนี้เขียวนะครับ ใส่ปุ๋ยแล้ว หนึ่งรอบนะครับ แล้วก็ที่เห็นตั้งแต่งานนี้ก็คือ ด่างครับด่างกับ ดักนกดักอะไรครับแต่ว่า โดนนกไป2 รอบมั้งครับ หลังจากนั้นมาไม่มีนกให้กินเลยครับ เขาน่าจะรู้ครับเขาน่าจะรู้ว่า ตรงนี้มีด่างไม่ปลอดภัยสำหรับเขาครับ อันนี้เดินดูครับ อันนี้ ไร่ที่1ครับ ไร่ที่1ไร่ติดสระนะครับ น้ำตรงนี้คือเราไม่ได้สูบ มาใส่นะครับเกิดจาก พอน้ำมันเต็มพอน้ำเต็มแล้วก็มันก็ดันออกข้างทางนู้นนะครับ ออกข้างนู้นแล้วก็ ไหลลงมาครับ ดันขึ้นมานะครับ กำลังสวยครับ อย่างที่บอกคือเราสามารถ นาปรังเราสามารถบังคับน้ำได้ครับ ว่าใช้น้ำมากน้ำน้อย นะครับ ถ้าจะใส่ปุ๋ยก็ลดน้ำลงนิดๆใส่ปุ๋ยให้ปุ๋ย แผลงที่เต็มที่ก่อนแล้วค่อยสูบน้ำใส่ อันนี้ไร่ที่หนึ่งครับไร่ติดขอบสระไอ้ที่ห่างๆที่นี่คือ ผมจะให้เขาซ่อมให้ครับ ซ่อมแต่ว่าซ่อมเสร็จแล้วครับ ซ่อมเสร็จแล้วนะฮะ ก็โอเคเราดูผลงานต่อไปทีนี้มาดูไร่ที่สองครับไร่ติดกันนะครับ ไร่ที่สอง คันนานี้พิเศษหน่อยครับก็คือจะเอาพวก พริกกับมะเขือมาปลูก ด้านข้างซ้ายขวาครับแซมๆด้านข้างซ้ายขวา โดยที่ไม่ต้องใช้น้ำรดครับอาศัยน้ำซึมจาก นาทั้งสองข้างครับ ก็สาดใส่นะครับ ก็โอเคครับก็กำลังสวยงามทีเดียวนะครับ ไปนู่นนะครับ อันนี้ล็อกที่สองครับไร่ที่สองครับที่ทำนะครับ ก็สวยงามเลยครับ ก็ไม่มีนกติดเหมือนกันครับ ก็ติดเหมือนกันแล้วแหละครับ ครั้งแรกก็ตรงนี้จะได้2 ตัวมั้งครับ หลังจากนั้นมาไม่ติดเลยครับ แต่ที่เห็นอยู่บ้างประปรายก็คือแต่ว่าไม่ติดนะครับ ก็คือนกปากห่างครับ นกปากห่างนี้ จะมี2 ตัวครับ เขาจะกินจะนอนอยู่ตรงนี้ครับ หรือไม่ก็นอนทางนู้นครับ นะครับ รอ กินหอยนะครับ แต่ก็ไม่ได้ทำให้ข้าวเสียหายนะครับเพราะว่าข้าวเริ่มแก่แล้วครับ เชอรี่ก็กินไม่ได้แล้วครับเพราะข้าวเริ่มแก่แล้วนะครับ เนี่ย ตรงนี้ พิเศษเพิ่มเติมครับ ตรงนี้คือ ผมจะปลูก มะเขือตามคันนาครับ กล้วยด้วยครับมีกล้วยด้วยครับ มีกล้วยมีสายน้ำทั่วถึงครับ มีกล้วยนะครับ หลังจากนั้นที่ว่างๆนี่ก็คือ ตรงนี้ข้าวโพดนะครับลองปลูกเล่นๆครับ2 แปลงครับ2 แถวครับ ปลูกเล่นๆนะครับอันนี้กล้วยนะครับตรงนี้คือกล้วยครับยาวไปนู่นเลยนะครับ ยาวนู่นเลยนะครับแต่นี่คือ ข้าวโพดนะครับ ทุกอย่างที่ปลูกนี่คือจะไม่เน้น สารเคมีนะครับ ผมจะนำจุลินทรีย์ครับ มาผสมน้ำส้มสายชูแล้วก็ฉีดนะครับละอองฝอยนะครับ แต่ว่าต้องฉีดประมาณ3 วันครั้งนะครับติดต่อกันประมาณ5 ครั้งครับ สวยงามครับ อันนี้แตงครับ แตง แล้วก็แตงโมผสมมาเปกันฟักทองนะครับ อันนี้เจอแล้วครับนกปากห่างครับ เขามาเดิน จอบหลอยรอกิน พวกสิงสาราสัตว์ครับ เขาไม่กลัวคนนะครับเดินไปใกล้เขาก็ ไม่หนีครับ ตัวใหญ่มากนะครับ ทางนู้นก็จะเป็นถั่วครับ ทางนู้นก็จะเป็นถั่วลิสงครับ ผมจะปลูกนะครับ ตอนนี้ก็กำลัง งอกเงยอย่างสวยงามครับ ก็รอดู ต่อไปว่าจะเป็นอย่างไรครับ แต่ที่เห็นชัดคือข้าวโพดครับ ข้าวโพดนะครับ ส่วนทางโน้นนะครับ ส่วนทางโน้นนะครับ ตั้งแต่ไร่โน้นขึ้นไปครับ เหลืองๆทางโน้นนะครับ คือจะเป็นปอเทืองทั้งหมดเลยครับ7 ไร่ครับขึ้นไปข้างบนนะครับ จะได้ปอเทืองครับ ปีหน้าครับ ก็คือตรงนี้ครับล็อกนี้ครับ ไร่นี้ วางแผนแล้วคือจะขยาย นาปรังเพิ่มนะครับล็อกนี้นะ อีก2 ไร่ครับรวมจากตัวเก่าก็เป็น4 ไร่ครับ ก็รอดูต่อไปครับน้ำจะเพียงพอครับ อันนี้ประเมินมาแล้วก็น่าจะโอเคนะครับใช้ได้เลยนะครับ อันนี้ว่างๆก็เลยมาถ่ายทำนาปรังพร้อมกับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ปลูก บริเวณนี้นะครับมะม่วงก็มีเยอะนะครับมะพร้าวก็มีครับแต่ว่ามะม่วงมะพร้าวอยู่ไกลอยู่นู่นนะครับอยู่ปลายนาครับ ก็ อาทิตย์หนึ่งไปหนึ่งครั้งครับไปเฉพาะวันเสาร์ครับ ไปดูความก้าวหน้านะครับ อันนี้ใกล้ๆสระครับ ง่ายดีครับ พอดีลงทุนไปแล้วได้กั้นไปแล้วครับ ก็เลยทำอะไรก็ได้ครับที่มีประโยชน์นะครับ นะครับ ผมว่าสวยนะครับนี่ สวยกว่า นาปีนะครับ นาปีนี้ถามว่าสวยก็สวยครับแต่ว่านาปีเนี่ยพายุแล้วแต่อารมณ์ครับเขาจะมาช้ามาเร็วมาครั้งเดียวคันนาหักเลยนะครับ แต่นาปรัง ไม่มีผลครับ รอไล่นกอย่างเดียวก็พอแต่ว่านกก็ไม่เห็นจะมีครับ ไม่เห็นจะมีนะครับไม่เห็นไม่น่าจะมีเท่าไหร่นะครับ สูบน้ำก็ไม่เปลืองครับสูบน้ำ ก็ใส่เฉพาะ ไร่ที่2เท่านั้นครับ ก็ไม่เปลืองเท่าไหร่166 บาท 99 สตางค์ยังไม่หมดเลยครับ ผมซื้อมา5 ลิตรมั้งครับ แต่ว่า เช็คดูน้ำมันยัง เหลือ เยอะพอสมควรนะครับ อันนี้เอามาให้ท่าน ได้ดูครับ ต้องรอดูกันยาวๆครับว่าจะได้ผลเป็นอย่างไรครับ ที่เห็นนี้นี่กข15นะครับ เป็นมะลิชาวบ้านเรานี่แหละ ผมจะไม่ลง เหมือนกับคนอื่นที่เขาพากันลงครับ นะครับ รู้สึกว่าจะเป็น1,079มั้งครับ ข้าวปทุมมั้งครับ แต่ผมจะไม่ลงตัวนั้นผมจะลง บ้านๆเรานั่นแหละกข15ครับ นี่กำลังสวยงามเลยนะครับ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณและสวัสดีครับ